วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของลัคนา
อ่ะ
ใช
เนาะเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
่
จริงๆแล้วอะลัคนาเนี่ยคืออะไรทำไมหมอดูต้องดูเป็นลัคนาแล้วดูเป็นราศีไม่ได้หรอแล้วดูอันไหนมันตรงกว่าแล้วเราควรยึดลัค่นาหรือราศีทำไมเราถึงเจอแบบแต่คนเจ้าชู้ทำไมเจอแต่คนใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช เออ เออ
เออฉันชอบฉันชอบจังเลย
เออ
ก็ได้ออก product ขึ้นมาทุกคน
เอออุ้ยในที่สุด
ตื่น
ในที่สุดเธอก็
ใช่
อุ้ยขอบคุณแม่ที่โยงเข้าเรื่องสัก วิธีใช้งานอ่ะคุณจะชอบถามว่าเอ้ยแล้วมันต่างจากวอลเปเปอร์โทรศัพท์มือถือยังไง
อืม อืม
ไม่เหลือลอตเตอรี่ให้ฉันซื้อแล้วเหรอ
ว่าไงนะคะ
เออ
นะคะกล้อง record แล้วนะคะ
เออ
มันเลยคนแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการมูเตเซไฮ
มูเตเซไฮ
รายการที่เกี่ยวกับความเชื่อ
ที่คุณไม่ต้องเชื่อก็ได
ที่คุณไม่ต้องเชื่อก็ได้
อ่
้
ค่ะ
าโอเคมามาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของลัคนา
อ่ะ
ใช
เนาะเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
่
จริงๆแล้วอะลัคนาเนี่ยคืออะไรทำไมหมอดูต้องดูเป็นลัคนาแล้วดูเป็นราศีไม่ได้หรอแล้วดูอันไหนมันตรงกว่าแล้วเราควรยึดลัค่นาหรือราศีวันนี้เราจะมาเคลียร์เคลียร์เคลียร์
อืม ใช
เคลียร์
กันให้หมดเลย
เคลียร์ทุกประเด็นนะจ๊ะ
แล้วก็ลัคนามันบอกอะไรได้บ้างหรือว่า
ที่เป็น
อ่
ดวง
ประโยชน์
า
เออใช่ใช่
กับชีวิตคุณ
โอเค
ฉันว่าหลังจากนี้แพ็กเกจดูดวงของฉันคือชีวิตหนูจะทำอาชีพอะไรดีคะหนูเกิดลัคนาราศีอะไรหนูมีจุดเด่นอะไรบ้างมาแน่นอนฉัน
เออ เออ จริง
จริง
เปิดแพ็กเกจรอเลย
ใช่
ลัคนาคืออะไรคะ
ราศีมันจะมีสองแบบแบบที่เป็นฤดูกาลคือแบบ
อืม
อืม
ฝรั่งเขาอิงฤดูกาล
อืม หนึ่งออก
กับแบบของไทยของอินเดียก็คือเราเรียกว่า Sidereal Zodiac ก็คือเราอะนับจากกลุ่มดาวเพราะเราก็จะอยู่ในฝั่งแบบว่าใช้กลุ่มดาวถ้าฝรั่งอะเขาก็จะใช้แนวนู้นแหละ
อืม
ประมาณนั้นอันนี้คือราศีซึ่งราศีอะที่บอกว่าเฮ้ยดาวอะไรย้ายคือดวงอาทิตย์ย้ายทีนี้เวลาเราพูดถึงลัคนาราศีอะเขาจะหมุดแรกอะที่ดวงอาทิตย์ว่าดวงอาทิตย์อะอยู่ที่ราศีอะไร
อืม อ่า
อืม
สมมติว่าตอนที่พี่เกิดพี่เกิดสี่มิถุนาหมุดดวงอาทิตย์พี่จะอยู่ที่ราศีพฤษภ
อืมอืม
ปัง ปุ๊บแล้วพี่เกิดกี่โมงสมมติพี่เกิดสองทุ่มใช่ไหมเขาก็จะนับเลยตั้งแต่จุดที่พระอาทิตย์ขึ้นอ่ะ
อืม อืม
สองชั่วโมงแรกอ่ะเป็นพฤษภ
อ่
อืม
แต่ถ้าสมมติเราเกิดแบบกลางราศีพฤษภอ่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งชั่วโมงแรกอยู่
า
อ่
พฤษภ
อืมอืม
มันจะขึ้นอยู่กับว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรง
า
อืมอ่า
ไหน
นึกออก
ถูก
ทีนี้พอนับไปปุ๊บอ่ะผ่านไปสองชั่วโมงสองชั่วโมงไปเรื่อยๆต้นแบบว่าพี่เข้าสู่ราศีธนูตอนประมาณสองทุ่มกว่าๆ
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือสองทุ่มกว่าก็จะเป็นเอ่อลัคนาของพี่แล้วเวลาพี่อ่านดวงพี่ก็ต้องอ่านตามลัคนา
ลัคนา ใช่ อืม
ราศีมันเป็นจุดเดียวจุดที่แสงสว่างส่งถึงแต่มันไม่ใช่จุดที่แบบเรากำเนิดจริงๆ
อ่า
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องอ่านดวงจากจุดที่เรากำเนิดจริงๆซึ่งทำให้วันหนึ่งอ่ะ
ใช่
มีสิบสองราศีเลย
ถูกต้อง
อืม
มันมีเข็มยาวกับเข็มสั้นอ่ะ
อืม
ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเวลาอ่านดวงอะอ่านตามลัคนาฝั่งพวกเราอะเราจะมองว่าเออลัคนามันสำคัญใช่ไหมแต่แบบฝรั่งอะเขาจะใช้วิธีการอ่านอีกแบบนึงไทยเราอะเราก็แบบใช้ลัคนามันก็อ่านมันก็
อืม
อันอะไร
พอจะบอกดวงได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ประมาณบอกดวงบุคลิกอะไรประมาณ
งั้นมาต่อกันที่
ลัคนามันแบบบอกข้อมูลจำเป็นอะไรสำหรับชีวิตคุณได้บ้างอะไรเงี้ย
อ่าก็คือโดยหลักๆอะลัคนามันเหมือนเป็นตัวตั้งของชีวิตอะนะมันเป็นยังไงในภาพรวม
อืม character
เออ
อ่า
ชีวิต
ใช
จะง่ายหรือจะยาก
่ ใช
เออ
ความสามารถพิเศษที่ลัคนามันจะบอกว่าเราเป็นคนลัคนาราศีอะไรใช่ไหมแต่ว่าในใกล้ๆตรงนั้นนะมันจะมีดาวที่สมมติอยู่สมมติถ้าอยู่กับตัว
่ อืม
อืม
เราอ่ะมันจะสามารถบอกบุคลิกได้เลยบอกแบบอาชีพได้ด้วยเนาะ
ใช่
อื
จริงๆมันจะมีจุดอาชีพนะแต่ว่าสมมติว่าจุดอาชีพไม่มีอะไรอ่ะตัวที่อยู่กับตัวลัคนามันจะบอกอาชีพได้แต่
ใช่ อืมบอก ใช
อืม
เขาก็บอ่กเป็น category นะต้อง
ใช่
ใช
เป็นคน
เขาบอกก่ว้าง
ใช่ต้องเป็นคนโยงเรื่องเก่งๆอ่ะเออ
ๆอืมใช่
อืม
ถึงจะแบบเข้าใจเช่นแบบว่าเฮ้ยถ้าดาวอังคารกับดาวพุธแล้วก็มีมุมดาวเสาร์อย่างเงี้ยผู้วิศวกรอะไร
อืม
อ่
อย่างเงี้ยเออมันมันจะ
อืมใช่
า
เป็นแบบนั้น
มันต้องเก็บเคสเยอะ
ใช่
เออ
มาก
ใช่ใช่อย่างของพี่อ่ะตอนที่พี่เกิดอ่ะพี่มีดาวมฤตยูอยู่กับลัคนากับราหูซึ่ง
ใช่ อืม <laughs> เขียนไม่ไหว
<laughs> มันก็เป็นเป็นดวงเฮี้ยนๆเนาะก็จะเป็นหมอดู
เขียนมากอืม
ๆอ่า
เป็นคนแบบ
อืม
เป็นคนบ้าๆ
เพี้ยนเพียนนิดนึง
เออ
บอๆเออเป็นเพี้ยน
เออ
นอกจากแบบว่าอ่ะเรื่องของงานเรื่องของ
อืม
character แล้วเนี่ยมันก็ยังบอกเรื่องของคู่ครองได้แบบคร่าวๆ
ใช่
อืม
ใช่
ด้วย
ใช่
แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นจุดลัคนานะมันจะมีจุดที่บอกว่าเป็นคู่ของ
เออ
ใช
อื่ ม
อ่ะของฉันนะมันจะมีแพ็คดูคู่เนื้อคู่ในโหราศาสตร์ใช่ไหม
อ่า อืม
ก็คนก็ชอบมาดูนะ แล้วก็มาดูว่าแบบเออคู่เขาจะอยู่ตรงไหน ทำไมเขาไม่เจอคู่สักทีอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆในลัคนาในดวงของเราอ่ะมันก็บอกได้ว่าเพราะอะไร
อืม อ่านี่ไง
เออทำไมเราถึงเจอแบบแต่คนเจ้าชู้ทำไมเจอแต่คนใจร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เออฉันชอบฉันชอบจังเลยทำไมฉันเจอแต่คนใจร้าย
เออ ใช่ แต่ถามว่าดวงบอกวิธีแก้ไหมอ่ะมันก็ไม่ได้บอกทั้งหมดหรืออะไรขนาดนั้น
อ่า
เขาก็บอกว่าจะต้องไปเหมือนคบคนลักษณะแบบนั้นคือถ้าไม่มี
อืม ใช
เออ
ปัญ่หาไม่มีคู่ไปเลยก็จะต้องไปคบคนที่มีปัญหาแบบไปเลย
ถูก
อืม
หรือว่าดาวเสาร์ดาวอังคารอยู่ที่
อืม
อืม
คู่ดาวเสาร์ดาวอังคารฟังแล้วก็ดูไม่ดีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่คือจริงๆอ่ะบางคนฟังแล้วปลงนะ มาดูแล้วแบบ <sighs> เออไม่หรือว่าไม่ไม่มีดีกว่านะหรืออยู่
เออ เอ
ใช่แต่
คนเดียวดีกว่านะ
อ
ล่าสุดพี่เจอคนคนที่มีดาวไม่ดีอย่างเงี้ยปรากฏว่า
อืม อืมอืม
อืม
เขาคบกับแฟนมานานมากแล้วถามว่าแฟนเขาทำอาชีพอะไรบอกว่าอะไรนะอยู่ที่กลางทะเลอะ
อ๋อ
อ๋อคุณเจาะน้ำมันเหรอ
จอดน้ำมันแล้วก็แล้วก็เดือดเดือด
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
เออไฟไฟระเบิดระเบิดอ่ะ
อ๋อ
อืมอืม
นึกออกปะเออพี่ก็แบบเออว่ะเขาก็คบได้นานแต่ว่าก็คือมันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แบบโอ้ยอยู่
อ๋อ อ๋อ มัน
เอ
อ่าอยู่ด้วยกัน
กันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะต้องแบบสามเดือนไปที
อ
อ่า
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยอืม
อ่าอ่า
เข้าใจ
มันเหมือนกับว่ามันคงมีคนนั้นของเราแต่ว่าคนนั้นมันแบบมันเออ
อาจจะอยู่กลางทะเล อาจจะอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มัน specific แบบเวอร์เวอร์เนาะ
เฮ้ยหรือว่าดาวศุกร์พี่ที่ตกกลางทะเลอ่ะ
อืม
ก็คือเป็นจุดน้ำมันเหรอ <laughs> แม
แต่เป็นดาวศุกร์นะเขาอาจจะเป็นแบบนักหาหอยมุก
่ เออ
<laughs> ประมงหอยมุกอะไร
ใช่
ไม่
อย่างเงี้ยเออ
นักประดาน้
เออในดวงเนาะมีอาชีพมีตัวเราเพื่อนเป็นยังไงอะไร
มีดวง อ่า
ำ
เงี้ย
ใช่เพื่อนเป็นยังไงก็บอกได้
อืม
แล้วก็ครอบครัว
อ่า
การอยู่อาศัย หรือว่าปัญหาชีวิตที่เราจะพบจะเจออะไรอย่างเงี้ย
เป็น pattern แบบบ่อยๆอะไรเงี้ย
ใช
ใช่
่มันมันจะมี
เนาะก็จะ
อีกอันที่ช่วงนี้มีบ่อยก็คือย้ายประเทศได้ไหมแบบว่าย้ายที่
มี อ่
อ่า
อยู่
า
ใช่ใช่
ว่าสามีอยู่ไหนหนูจะได้ย้ายไปอยู่กับเขาไหมอะไรเงี้ย
อ่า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 
ใช่
เวลาดูอ่ะมันเหมือนมีทริคประมาณว่าคนที่จะมีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ
อืม
ความสัมพันธ์กับญาติความสัมพันธ์กับถิ่นเดิมการยึด
อ่า ครอบครัว
เออ
ติดในที่เดิมอ่ะมันจะ
อืมอืม
ต้อง
ไม่มี
ใช
น้อยเออ
มันจะไม่มี่การยึดติดอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
อือหือ
แล้วมันจะไปได้ง่ายสำหรับคนที่
อืม
อืม
โอเคมีดวงไปต่างประเทศแต่ว่าที่ไทยอ่ะมีสมบัติหรือมีแบบความยึดติดอยู่
อือหือ
อืม
โอกาสได้ไปขาดอ่ะยากใช่ก็จะเป็นแบบไปแต่ยังมีทรัพย์สินอยู่ที่นี่อย่างเงี้ยประมาณนั้น
ก็จะยาก อืม ไปไปกับกับกับ อืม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 
อืม
เข้าใจ เอาจริงคือลัคนามันเป็นเหมือนตัวแทนของตัวตนเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ซึ่งพวกเราเองเนี่ยมูเตเวิลด์ก็ได้ออก product ขึ้นมาทุกคน
เออในที่สุด
ตื่น
ในที่สุดเธอก็
ใช่
อุ้ยขอบคุณแม่ที่โยงเข้าเรื่องสักที เพราะว่าฉันลืมไปแล้ว
แม่แม่
ลืมไปเลยเหรอ
ลืมไปเลยว่ามี product
ลืมไปเลยเหรอเริ่มขายเราได้ยก
อัญเชิญค่ะ
เออเอาลัคนาของทุกคนเนี่ยมาแบบบรรจุในแบบว่าการ์ด
บรรจุ
บรรจุเลย
บรรจุ
นี่นี่นี่การ์ดเอา
ปกติเหมือนเป็นตัวเลขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราเราใช้โปรแกรมที่พลอตลงบนแผนที่เพราะว่าเราไม่ควรจะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
carry หน้าตาอย่างนั้นไปทุกๆที่ขนาดนั้นอันเนี้ย
ห้ามให้คนรู้ว่าแบบลัคนาเราที่แท้จริงมันเป็นยังไง
เนี่ยถ้าสมมติว่า
เออ
อือหือ
เราเป็นคนที่สวยและรวยมาก
เออ
มีคนเห็นดวงเราปุ๊บเอาไปทำของได้
จริง
รู้อะว่าแบบจุดอ่อนจุดแข็งเข้าหาเรายังไงอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเป็นแผนที่โลกแบบนี้
เราคืออะไร ใช่ ให้เขาไม่รู้
ใช่ วิธีใช้งานอ่ะคนจะชอบถามว่าเอ้ยแล้วมันต่างจาก
อืม
wallpaper โทรศัพท์มือถือยังไงอันนี้มันเป็นแบบ
อืม อือหือ
physical อ่ะมันมันจะใช้มันจะใช้ในอีกรูปแบบหนึ่งได้ยก
อืม อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเล่ากันดีกว่าว่าองค์ประกอบของมันมีอะไรกันบ้างดี
ยกตัวอย่างเช่น อ่าอ่าโอเค
นี่ฉันเอาใส่อย่างเงี้ย
กว่าอ่ะ เออ
เฮ้ยฉันชอบมาก
เออ
เลิศนะ
เธอซื้อที่ไหน มีแบบใสๆ
เก๋อ่
ม
ไหม
ะ
เอีอ
สั่งมาแล้วเดี๋ยวไว้ลอง
เออ เรามาเล่าก่อนว่าในเนี้ยมันมีอะไรที่มันแตกต่างจากวอลเปเปอร์บ้างเนาะ
อ่า
โอเค
อืม
แม่เนาะ
อันเนี้ยก็คือมันจะมีสองฝั่งฝั่งนี้ที่เป็นไพ่กั่บฝั่งนี้ที่เป็นดวงฝั่งไพ่เนี่ยก็สีจะมีสามสีเนาะเวลาลูกค้าสั่งมาลูกค้าจะไม่สามารถเลือกสีได้เพราะว่าเราอ่ะเหมือนมีกำหนดไว้แล้วว่าราศีนี้เกิดวันเนี้ยควรใช้สีอะไรต้องบอกก่อน่ว่าอันนี้จริงๆอ่ะมันไม่ใช่สีดำด้วยมันคือสีน้ำตาลไหม้
อ่ะใช อืม ใช
แต่
มากๆแต่มันเห็นเป็นสีดำอ่ะแต่จริงๆอ่ะค่าสีที่เราตั้ง
อืม อ่า
คือพอปริ้นออกมา
ไว้อ่ะ
อืม
มันเป็นสีดำแต่ว่ามันยังได้ตามดวงที่เรากำหนดไว้อยู่
ถูกต้อง
ใช่ใช่ฝั่งเนี้ยก็จะมีไพ่เนาะซึ่งแต่ละคนอ่ะจะได้ไพ่ไม่เหมือนกันนะคะแต่ถามว่ามีโอกาสซ้ำกันไหมมีนะเพราะว่าแบบว่าบางคนดวงลัคนาราศีนี้
ใช่ อืม
เอางี้
แล้วก็มีดาวอย่างนี้
เล่าให้ฟังว่าไพ่อะมีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ
ใช่
อืม
แต่ไพ่ที่ดีอะมันมีน้อยกว่านั้น
ใช
พอ่เรากรุ๊ปมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บ
ใช่
อืม
เราก็ต้องมาดูว่าไพ่ที่เหมาะกับราศีนั้นน่ะ
ใช่คือเพื่ออะไร
คือไพ่อะไรมันก็จะถูกกรุ๊ปลงมาอีก
อะไร
ใช
เสร็จ
ใช่
่
ปุ๊บไพ่ที่เหมาะกับราศีนั้น และเป็นเรื่องนั้นๆคือไพ่อะไร
ถูกต้อง
ก็ถูกกรุ๊ปมาอีก
แล้วคือเหมือนอันเนี้ยมันเกิดจากประสบการณ์ที่พวกเราอ่ะเหมือนจัดมาหลายหมื่นออเดอร์ด้วยว่าอันไหนที่ใช้แล้วมันเลิศอะไรเงี้ยเราก็คือ
อืม อืม
ใช่
เอา Data นั้นเอามาใช้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ถูกต้อง
โดยที่เราอ่ะก็ยังจัดทุกออเดอร์อยู่ดี
ใช
ใช่เพราะฉะ
เนาะ
่
นั้นตาที่ดำๆแต่มีคอนซีลเลอร์แปะแล้วนั่นก็คือ
อืม พวกเราเอง
ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าเหนื่อยโทรมกายา
เออ ร้องไห้ไปเลยสิคะ
เออใช่แต่ว่าเราจะเห็นเนาะว่าดีไซน์อ่ะมันไม่ได้เหมือนกับที่วอลเปเปอร์เราต้องเล่าก่อน่ว่าโอเค
อือหือ ใช
อ่ะอะไรคืออะไรบ้างอ่ะ
ยังไงแม่
เออตรงนี้เป็นไพ่เนาะแผ่นไพ่สามใบเรียงแบบนี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็คือถ้าใครเคยเห็นแบบคับบาลา
แผ่นไพ่จ้ะ อืม
คือมันจะเป็นเหมือนศาสตร์แบบเหมือนรากของไอ้ไพ่ยี่สิบสองใบอะที่เป็น major
อืม
เมเจอร์
อะมันมาจากอันนี้เราก็เอาดีไซน์ของเขามาเนาะมาตั้งใช่ไหมมันเหมือนเป็นแบบรวมศูนย์เหมือนกันเนาะแล้วก็เอาไพ่วางเราชอบหยิบยืมพลังงานกัน
เมเจอร์ อืม อืม อืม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  ใช
ดีเวลาเราดีไซน์อ่ะมันจะเป็นเหมือน
่
signature ของเราที่เราจะไปยืมพลังงานมาโดยที่แบบทุกคนจะไม่รู้ว่าสิ่งนี้เราไปยืมมาจากอะไรยกตัวอย่างเช่นมีเพื่อนคนนึงเอาไปใช้อ่ะเป็นตึกที่แบบว่าของตระกูลที่ทำธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคนนั้นก็ได้รีวิวแอปธนาคารอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะดูมาเพราะฉะนั้นดีไซน์ทั้งหมดอะที่มันอยู่ในมูเตเวิร์ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นอะไรได้มันจะเป็นทุกคน
ถูก อืม อ่า ใช่
อ่าอะไรประมาณนั้น
เราคิดมาแล้วนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะ
ในเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันเนาะทีนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งเนี้ยก็จะเป็นเหมือนแผ่นดวงของเราแล้วข้างล่างมันก็จะมีเหมือนแบบตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ใช่ป่ะอันเนี้ยสัญลักษณ์อ่ะมันไม่ได้มาตามราศีของเรานะเราอ่ะใช้สัญลักษณ์อ่ะตามไพ่ยิปซีเราอ่ะจะเลือกว่าถ้าเป็นธาตุดินอ่ะก็คือเรื่องเงิน
อือหือ พลังงานอะไรบางอย่าง อ่า อืม อือหือ
ถ้าเป็นสัญลักษณ์ธาตุไฟอ่ะก็คือเรื่องงานธาตุน้ำก็คือเรื่อง
อืม
ความรัก
ความรักใช่ไหมเราอ่ะไม่ได้ใช้ธาตุลมเพราะว่าธาตุลมอ่ะมันจะแปลว่าความคิดที่ฉลาดได้แต่แปลว่าอุปสรรคได้เหมือนกันเราก็
อืม ใช
อ่า
จะไม่ได้ใช้อันนั้นนะคะ
่
ไม่ได้เลือกธาตุตามลัคนาราศีนะแต่เป็นตามไพ่ยิปซี
ใช่ ใช
ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของเรานะคะ
่
ส่วนรหัสข้างบนน่ะถามว่ามันคือดวงไหมมันคือรหัสที่ทำให้เอ่อออเดอร์นั้นๆไม่ถูกสับเปลี่ยนหรือสับส่
ใช
ใช่
เราจะได้แบบ tracking ได้ตลอดว่าโอเคออเดอร์นี้มันไปถึงคุณจริงๆนะจ๊ะอะไร
น อ่า
ใช่จริงๆแล้วตอนแรกเราจะใช้เป็นรหัสออเดอร์ตัวเลขแต่เรารู้ว่าลูกค้า
อย่างนี้
concern กับการที่แบบว่าตัวเลขมันมาติดกันนะคะ
ไม่มงคล
ใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเราจะใช้ตัวเลขสลับกับตัวอักษรเพื่อที่มันจะแบบว่าโอเคอย่างน้อยเลขที่มันไม่มงคลมันมันจะไม่ติดกันอ่ะทุกคน
<laughs> ใช่ เอออะไรอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นนะคะก็คือเนี่ยเราคิด
ใช่
ว่าเรารู้ว่าทุกคนจะ concern เอ๊ะหนูเป็นเลขนี้อะค่ะมันจะยังเสริมดวงแล้วก็แบบฉันรู้ว่าพวกเธอจะ
เออ ใช่ ฉันรู้ว่าเธอคิด
ฉันรู้
ฉันรู้ฉันคิดล่วงหน้าเธอไปหมดแล้ว
แล้ว พวกเธออะตั้งแต่แบบขายของมานะเราก็คิด
เออ
ฉันปวดหัวเยอะมาก
ดักทุกด้านรู้เปล่าว่าเมนูที่อยู่ในแบบวอลเปเปอร์เสริมดวงอันที่เป็นเสริมการเงินยังมีคนมาถามเลยว่ามันเมนูอะไร
อืม ใช่ ว่าเมนูอะไร <laughs> อันเนี้ยที่เป็นธาตุเนาะมันเป็นสัญลักษณ์แบบจากศาสตร์ alchemy ใช่ไหม
มันมันมันคือเหมือนเหมือนนักเล่นแร่แปร
อ่า
ใช
ธาตุอะไรอย่างเงี้ยเรา
นักเรียนแปลธ
่
เราก็ไปเอามามันจะมียุคนึงในอังกฤษที่บอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันถึงการตั้งสมาคมเหมือนสมาคมไสยศาสตร์เลยนะแล้วเขาก็ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงอย่างเงี้ย
าตุ ใช่ ใช่ อะไรอย่างนี้
อืม
เขาก็เหมือนทำแบบว่าคล้ายๆยันหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอา
เป็นสัญลักษณ์ขึ้นมา
อืม
เป็นการเล่นแร่แปรธาตุพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แหละมันคือวอลเปเปอร์
ใช่ น่าสนใจ
อืม
เสริมดวงมันคือวอลเปเปอร์
เออ
ใช
เสริมดวงเลยแต่มันเป็น่ของยุคนั้น
ใช่
แต่ว่าเออที่แบบเอามาผสมเนาะเรารู้สึกว่าเออศาสตร์ของเรามันจะเป็นประมาณนี้จริงๆพี่ชอบอันนี้มากพี่จะเล่าให้ฟังว่ามัน
ถูก
อ่า
อืม
มีความเป็นเหมือนเลขแปดแล้วมันก็อยู่ในในวงกลมอย่างนี้ใช่ปะ
อ๋อมันคือ
อ่าใช
ใช่
infinity
่
พี่เคยทำวอลเปเปอร์เซตแรกแจกเซตนั้นอะเป็นโลกแล้วก็มัน
อืม
อืม
เป็นอยู่อย่างเงี้ยแล้วคนที่เอาไปใช้อะคือดีมาก
อืม
อ๋อ
อืม
ตรงเนี้ยก็คือถ้าสมมติดวงดีอ่ะมันก็แบบอยู่ในเนี้ยมันมันไม่หลุดออกไปปกติอ่ะเวลาเราดีไซน์อะไรที่ตกลงมาเราจะเอาของมา
มา อ๋อ นึก
มารับ
รับใช่ไหมอันเนี้ยเราก็จะแบบว่าเหมือนใส่เหมือนใส่ให้มันแบบ
นึกออก
กรอบไว้
ว่าเออถ้ากรอบไว้
กรอบความโชคดีเอาไว้ไม่ให้
อืม
ใช่ไม่ให้มันหล่นอะไรประมาณนี้
มันหายไป อ่า
อืม
วิธีการใช้งานของจะบอกเฮ้ยใช้ยังไงได้บ้างอย่างแอเรียลพกในโทรศัพท์มือถือ
อ่ะ
อืม
เออเล่าของแต่ละคนดีกว่าเอาไปใช้ยังไง
ใช่ปะ เออ
อ่า
ได้บ้างอืม
คือของฉันน่ะพกข้างหลังโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยนะถามว่ามันมันมันดียังไงมันต่างจาก
อืม
อืม
วอลเปเปอร์ยังไงก่อนดีกว่า
วอลเปเปอร์อ่ะจริงๆแล้วพี่มองว่ามันเป็นของที่มันเปลี่ยนแปลงได้ของประจำเดือนมันของใช้แบบว่าเดือนนี้เรามีความต้องการเป็น
อืม อ่า
เรื่องนี
feel ประมาณ
ใช
้
เนี้ยจริงๆ
่
อืม
อ่ะมันเหมือนแบบเหมือนเดือนนี้ต้องอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจริงๆเป็นความต้องการประจำปีหรืออะไรอย่างนี้ได้
ที่มันระยะยาวกว่า
ใช่ใช่
เหมือนเป็นแบบว่าฝากดวงฝากโชคหนึ่งปีแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
เปลี่ยน
ใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ถ้าใครบอกว่าแบบเอ้ยเหมือนอยากให้จัดกลางๆอย่างเงี้ยก็จัดได้เนาะแล้วก็สามารถเอาไปใส่ไว้ในเหมือนเวลาอยากจะเหมือนเสริมดวงอะ
อืม
ใช
อืม
่
ใส่ฐานพระ
มีคนถามว่าแล้วมีโอกาสที่ไพ่ของอันเนี้ยกับวอลเปเปอร์จะเหมือนกันไหม
คือเวลาพี่จัดอะนะดูสมมติดูดวงดวง
อืม
อืม
มันเหมาะสมกับอย่างนี้ใช่ไหมพี่ก็จะจัดอย่างเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยถ้าเขาขอมาเหมือนกันอะ
มันก็จะมันจะมี
มันจะเหมือนเดิม
มันโอโอกาส
โอกาสที่จะเหมือน
โอกาส
ที่เหมือนกันไหมเพราะว่าพี่ก็พี่ก็จะดูเมนูดูความต้องการถ้าเขียนมาเหมือนกันเป๊ะอะ
อืม อืม
เออก็ก็มีโอกกาสวิธีการใช้งานที่พี่แบบชอบมากเลยเว้ยแอเรียลนอกจากแบบใส่ไว้ในหลังโทรศัพท์นะแม่พี่สวดมนต์ทุกวัน
อืม อืม
อ่
อื
<laughs>
า
ม
พี่ก็ปีนอันนี้ไปแล้วเอาไปตั้งไว้ที่บ้านใต้ฐานพระให้แม่สวดมนต์ให้
อ่า
แต่ถ้าใครไม่สะดวกรู้สึกไม่สะดวกเลยก็ตั้งไว้เนาะเปิดเทปใส่
อืม ใช่เปิดบทสวดมนต์ใด
เออ ใช่ใช่พี่ก็แบบว่าชอบไอเดียนี้เหมือนแบบว่าให้พระหรือว่าบทสวดมนต์คุ้มครองอะไรประมาณ
ๆอืม อืม
อืมอืมยังไม่ได้เล่าเลยว่าฉันใส่ไว้เพื่ออะไร
นั้น เอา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 
อ่าอ่าอ่าเล่าเล่าเล่า
ก็คือ
ยังไง
เวลาเรามีการ์ดดวงสมมติใช่ไหมเราทำไว้เรื่องงานให้มีคนติดต่องานเข้ามาเยอะๆ
อืม อืมอืม
อืม
เราใส่ไว้กับอันเนี้ยเพื่อเสริมให้มันมีงานเข้ามาเพราะว่า
อืม
ใช
เราก็ใช้โทร่ศัพท์ในการทำงานติดต่องาน
อือหือ
อะไรแบบนั้นแล้วก็เจรจาราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ก็ทำไปสองเรื่องอะยัด
เออ
อ่ะ
อืม
ยัดเข้าไปเวลาไปไหนอะเราก็จะเอาการ์ดดวงอะเราไปด้วยเดี๋ยวล่าสุดเราจะมีไปแก้บนใช่ปะ
อืม อ่า
เดี๋ยวเราจะเอาไปด้วยแล้วเราก็เหมือนเอาไปเสริมดวงนะจุดนั้น
ใช่
อืม
ที่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
รับพลังงาน
ใช่เพื่อให้มันมีความแข็งแกร่งในด้านดวงมากขึ้น
เออ
ใช่ใช่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อ่าฮะ
นะคะอ่ะจริงๆแล้วอะของแอเรียลอะใส่ด้านเนี้ยสมมติเป็นเรื่องงานใช่ไหมแต่หน้าจอโทรศัพท์มือถืออะ
เออ อืม
อืม
ก็เสริมเรื่องอื่นได้เนาะใช่ในขณะเดียวกันอะมันแบบฝั่งนี้เสริมเรื่องนู้นฝั่งอีกฝั่ง
ใช่มันก็จะแบบอืม ใช
อ่าใช
หนึ่งเสริมเรื่องนี้อะไร
่
่
มันจะครอบคลุมมากขึ้นเนาะ
ประมาณเนี้ย ใช่ถ้าเป็นกี่จะทำ
ของเกียร์คือเกียร์อาจจะเหมือนสมมติว่าเป็นเรื่องเงินอะไรเงี้ยก็คือเอาไปคั่นไว้ในแบบพวกสมุดแบบว่าบัญชีอะไรเงี้ย
อ่าบัญชี
พกในกระเป๋าตังค์ก็ได้นะ
มันก็จะช่วยกระตุ้นใช่ใช่ใช่มันก็จะช่วยกระตุ้นแบบเรื่องเงินใดๆ
ใช่ใช่
คือเหมือนเราอ่ะจัดไพ่เรื่องไหนพยายามเอามันไปอยู่ในที่
อะไรเงี้ย อยู่กับเรื่อง
ตรงนั้น
นั้นๆใช่
นั้นๆใช
อืม
่
สมมติว่าเราอ่ะอยากได้เรื่องงานไม่แบบไฟไฟลุกอะไรอย่างเงี้ยก็ไว้บนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้
อืม ใช
ใช่เคยเห็นอันที่แบบตั้งโทรศัพท์มือถืออันบางๆไหม
ย่ได้
เราไปซื้อมา
อืม
อ่า
เนาะแล้วก็
แล้วก็แปะอย่างนี
วาง
วางอะไรอย่างเงี้ยประมาณ
้ก็ได้
ถ้าสมมติว่าเราพกแล้วมันจะ work ไหมหรืออะไรอย่าง
เอออ่าอ่า
ได้
เงี้ยเป็น feel นั้นไหม
อ่า
อืม
เออว้าวน่ารักมัน
ว้าว
อืม
มันบอกว่าเราเอา
อ่
โอ้
เอา
า
ดีนะ
ดวงดีไปทุกที่แต่ว่ามันจะ
อืม
เออ
ต้องเหมือนเป็นเรื่องนะอ๋อนี่จริงๆเขาพูดถึงการอธิษฐานหรือว่าการแบบว่า
อืม ใช
อืม
หยิบมันนึกด้วยนะว่าแบบ
่
อืมเราขอเรื่องอะไร
ฉันต้องการอะไร ใช่ขออย่าเป็นฟุ้งๆ
อืมสมมติ
อืม
ใช่
ว่าเราเราคิดว่าโอเคเราจะเอาการเงินเข้าสู่ตัวเรา
อืม
อืม
เราก็นึกนึกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่เอามาหยิบดูแล้วก็เงินจงเข้ามาเงินจงเข้ามาอย่างนี้
ใช่ ใช
ใช่ใช่ว่า
่
นี
มันน่ารัก่มากเลยทุกคนเพราะมันแบบมันเป็นแบีบพลังงานดีเสน่ห์การพกพาสิ่งเนี้ย่ไปทุกที่อะเนาะเพราะฉะนั้นแบบพกไปอะก็คือดี
พลังงานด ใช
แล้วถ้าเอาการ์ดอันเนี้ยพกไปใน
วางฐานพระเงี้ยเหรอ
เออ
วางขัน
เออจะส่ง
วางค่ะ
พระ
ผลยังไงอะ
นะ
อุ้ยเหมือนหนุนดวงอ่ะอันเนี้ย
หนุนดวงหนุนดวงจริงเธอ
ดวงดวงจริงบอกเลย
อืม
เลิศมาก
สมมตินะเราทำเรื่องความรักเสน่ห์แล้วไปเข้าสถานที่อโคจรอ่ะแบบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าอ่าอ่า อ่าจะเป็นยังไงเออไปเที่ยวจะเป็นไง
ฉันอยากรู้เหมือนกัน
ว้าวซ่า
ว้าว
จะบอกให้ว่า
อ่ะ
อืม
มันจะเป็น feel แบบ one night stand มากกว่า
อืมอืมอืม
อืม
อืม
เหมือนก็เป็นเสน่ห์ชั่วคราว
ใช่เป็นเสน่ห์ชั่วคราวเพราะว่ามันไปเข้าไปที่แบบนั้นเนาะแต่ว่ามันถามว่ามันเป็นเสน่ห์ไหมมันใช่
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเขาจร
มี
แหละมันเออแต่ว่าถ้าถามว่า
ใช่
ถ้าสมมติ
ทำเป็นอโคจรอ่ะมันต้องจัดไพ่อีกแบบนึงนะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราเน้นเราว่าแบบเราอยากเพิ่มเสน่ห์ให้แบบว่ามีความรักที่จริงจังเข้ามามันจะได้ไหม
อืม อืม
มันเป็นจังหวะชีวิตด้วยพี่ว่าอุ้ยมันมี
อืมอืม
อยู่ที่
มีแต่
โอกาสนะ
ชีวิตเออ
มีคนเข้ามานะ
ใช่แต่ว่าถ้าบอกว่าเพิ่มเสน่ห์มีความรักที่จริงจังและถ้าตอนเนี้ยความรักของเรามันไม่ใช่อ่ะเขาเคลียร์ออกนะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าใครไม่อยากเคลียร์ออกดิฉันก็แบบ
อืม
จริงๆมันก็เหมือนวอลเปเปอร์อ่ะ
เหมือนเวลาเราไปสมมติบูชาสร้อยข้อมืออะไรอ่ะมันพี่เคยไปบูชาอันที่
อืม
อืม
เป็นสีแดงๆอ่ะด้ายแดงอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นความรักที่ไม่โอเคอ่ะ
อืม
เคลียร์ออกใช่ไหม
เขาก็เอาออกนะ
การ์ดอันเนี้ยส่งผลได้แบบว่าแรงกว่าวอลเปเปอร์หรือเปล่า
เอออยากรู้เหมือนกันอันนี้เราก็ไม่เคยเปิดกันเอง
เออเออยังไง
เออ
นะอุ้ยแรงนะเนี่ยโอ้ยมันต้องมันต้องมา
เขาไม่ได้บอกว่าแรงกว่าไหมแต่ว่ามันค่อนข้างส่งผลเนาะ
เออ
อืม
อืม
ในเนี้ยประเด็นคือเราเปิดเรื่องแบบจริงจังมากแบบไพ่เป็นหมา
ก็จะช่วยเป็นไง
แต่หมาน่ารักหมาน่า
เออหมาน่า
เออหมาน่ารักโอเค
รัก
รัก
ที่บอกเลยว่ามันก็จะส่งผลจริงอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ที่จริงๆอ่ะใบเนี้ยแปลว่าสวดมนต์นะคะ
อืม
อ่าใช่
อืม
เพราะฉะนั้นน่ะอาจจะต้องเอาไปสวดมนต์ใต้ฐานไผ่เนี่ยพี่ว่าอันเนี้ย work ที่สุดใช่อาจจะต้องเป็นการที่สวดหลายรอบหน่อยเพราะว่าสีถ้วยนี้มันคือการแบบทำย้ำๆซ้ำ
ถ้าใครที่ดวงไม่ดีเนาะอืม อืม ทำย้ำ
อืมอืม
เหมือนวอลเปเปอร์มันก็แบบปล่อยทิ้งไว้แต่อันเนี้ยต้องไปทำอะไรกับมัน
ๆใช
ใช
ๆใช่
่
่
ใช่ใช่เป็นแบบนั้นแต่จริงๆอ่ะตอนที่เราเราเราคิดเป็นอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องทำอะไรอะไร
ไป activate อืม ใช
ใช่เราเหมือนว่าสมมติตัวเราอะไปทำในสิ่งที่มันไม่ไม่ดีหรือว่าเราไม่ได้มีเวลาโฟกัสเออกับการแบบ
่ อืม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 
หนุนเสริมดวงชะตาเราเราก็แค่เอาอันเนี้ยไป
ใช่ ไป
ไปเป็น
ไว้ที่
ไปใช่เป็น
ตัวแทนใช่
ใช่ ไปไว้ที่ฐานพระหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วเราก็ไปทำนู่นทำนี่กิจวัตรประจำวันของเรา
ตัวแทน อืม มันก็เหมาะกับยุคนี้นะแบบที่ทุกคนแบบวุ่นวายมีความแบบต้องทำ multitasking อะไรหลายๆอย่างอันนี้มันก็มาช่วยให้มันง่ายขึ้น
อืม ใช่ ฉันว่าต้องมีคนมาถามแน่เลยนอกจากไว้ใต้ฐานพระเราไว้ที่ไหนได้บ้างต้องทำคอนเทนต์แล้วแหละเราอะ
อุ้ย อุ้ย
ลูกค้าถามว่าหนึ่งคนเนี่ยสามารถสั่งได้หลายๆใบได้ไหมหรือควรสั่งแค่ใบเดียว
อืม
จริงๆได้ก็แบบหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเช่น
โฟกัสทีละเรื่อง
เงินมันก็สามารถมีหลายหลายแบบเช่นแบบว่าอยากเรียกเงินเข้ามาเอาไปไว้โทรศัพท์อะไรเงี้ยหรือว่าเหมือนอยากให้แบบว่าเก็บเงินอยู่ก็ไปไว้ในสมุดธนาคารเนี่ยมันก็ทำได้อืม
อืม อืม หรือว่าในขณะเดียวกันแบบอยากให้งานราบรื่นก็วางที่โต๊ะทำงานด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ โอเคก็ ขอบคุณนะคะ
สรุปก่อนว่าการเนี้ยทำอะไรได้บ้างค่ะ
อ่ะสรุปเลยมันเยอะมาก
อ่ะ
สรุปสิ
อ่ะถ้าสรุปก็คือมันสามารถพกได้เอาไปเหมือนสวดมนต์ไว้ใต้ฐานพระได้อะไรลักษณะ
เออหกได้ ใช่
อ่ะแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะส่งผลแรงกว่าในด้านของ
นั้นเนาะ ใช่
อืม
การเสริมดวงเนาะเพราะ
ใช่
อืม
ว่าอันเนี้ยเราอ่ะเน้นแบบสัญลักษณ์ของการเสริมดวง
ใช
เยอะกว่าแล้วถามว่าต่างจากวอลเปเปอร์ธรรมดายังไงวอเออเออ
่
มันมันเป็น
วอลเปเปอร์ธรรมดา มันคือเหมือนกับว่า
เออ
ก็คือเหมือนใช้ไว้ในโทรศัพท์ แต่ว่าอันเนี้ยมันสามารถเอาไปแบบจุบแจงทำอะไรได้มากกว่า เช่นแบบไป place เป็นเหมือนยันในจุดที่เราต้องการได้อารมณ์ประมาณนั้นใช
ใช่ใช่เพราะฉะนั้น่มันเหมือนแบบว่ามันเคลื่อนย้ายได้อะ
ใช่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 อารมณ์นั้นจ้า
อืมโอเค ก็
สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้นะคะทางเพจมั่งมูค่ะตอนนี้เรามีสาขาแล้วนะคะเป็นเหมือนแบบแตก
ใช่ เป็นลูก
มังม
ลายใชู
ใช
by มูเตเว่อร์แต่ว่าขอร้องนะคะว่าเออไม่ใช่สั่งวันนี้เราได้อีกสามวันเด้อเพราะว่ามันทำทีละใบเธอ
่
ใช่เธอ
ฉัน
ใช่
มัน
ต้องจัด
ใช่
ยากมาก
ไพ่ทีละใบใส่แผ่นดวงทีละใบ
อ่า
ไม่พอปริ้นทีละใบค่ะฉันไม่ได้ไปไปโรงงานแล้วก็ทีเดียว
ใช่
จริง
ใช่คือมันไม่ใช่แบบว่าสินค้าแบบโรงงานปริ้นออกมาหน้าตาเหมือนกันอะ
นะ
อืม
ทุกคนไม่ได้ได้ไพ่เหมือนกันแบบนั้นนะ
ใช่
อืมอ่า
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่องมูเตเวิร์ของเราด้วยเนาะ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ะ